อื้อหือสวยเลยช็อตนี้
ไอ้บอลยิงดิ เห็นไหมเนี่ย โอ้ยเอ้ยเอาของเองเอา
ตายพี่ข้าวตาย ตายสองพี่ ตายสองตายสอง ตายหนึ่ง ตาย ตาย
โอ้ดูปืนไอ้เหี้ยไม่น่าเล่นเลยว่ะพี่
อะไรวะจีสามหก ไปไหมไอ้แค่มันเอาแบบ ของไก่เติม
เอาหลุด
อ้าวไอ้เหี้ยตายตายเฉย
อ่ะพี่
ไปไปไป แม็กกูจะหมดไอ้
เห็นเห็นทุกว่าเห็นป่ะว่า
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ใจเย็นนะพี่
อ่า
แต่ถ้าเกิดก่อน ปล่อยเลยตัวนี้แม่งไก่
ไอ้รั้วรั้วสองชั้นถอยละเหลือไหลหน้าต่าง
สายดัก
ตายตายตายไหลหน้าต่างตาย
สวยพี่ ตรงไหนมันยิงผมวะพี่ บนสองชั้น บ้านตู้มีนะพี่
อ่า
บ้านเจ็บเจ็บ
ออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้วไปรถผูกเวรแล้วนะ
โอเคพี่ ชุดเต็มพี่ชุดเต็มเห็นป่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยยิงกู
ตายตายชุดเต็มตาย
ตายสวย
ไปพี่มานี่มานี่ เฮ้ยไม่ได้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 
แม็กหมด
ไปอีกตัว
คิมมีแม็กไหม
เหลือสามสิบเหมือนกันพี่เหลือสามสิบ
เชี่ยละ
แบ่งได้อยู่นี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 ่เหลือยี่สิบนัดดิแบ่งละ พี่กดโล่หน่อยดิ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใส่กระสุนก่อน
ตาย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 
กระสุนหมด มีตัวเข้ามีตัวเข้าคิมมีตัวนึง
เหลือเจ็ดนัดแล้วพี่
ไอ้เหี้ยมันเก็บชุด
ไป
ตายเหี้ย
แบ่งกันไส้ครับแบ่งกันไส้ ตายแน่นอนนี่ที่อยู่เนี่ยตัวมึงปิดประตูดิมึงก็ปิดก่อนละโอ้โห
เบรกกับล่วงเนี่ยยัดเลย
ว่ามึงเขา คนนี้พี่
ตายหนึ่ง
สวย
ลงไหนลงไหน
สวย คนนี้พี่เย็นมาละ ตาย
ตายสอง
ไป
เต็มเปล่าเต็ม จ้าเปล่าเต็มเก็บเก็บเก็บไป
ไม่เอาไปพี่ใส่ทอดทอดแม็กพี่มาดิอันนี้ไปเลยมันร้อยนัด
เปาะ
มามาพี่ไม่ต้องเถียงกันครับผมเอาเองมามามา
รับจบนะ เสียสกาใครวะ
เฮ้ยมีตัวลงด้านหลังเฮ้ยมีตัวลงด้านหลัง
ไม่ให้ครับกูไม่ให้มึงครับ
เฮ้ยไปรับน้อง
กูว้า ว
สองตัวเดิมเปล่าวะ
ไม่ใช่
ไปสองตัว
เฮ้ยแต่อันนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวเมื่อกี้ชุดเต็มพี่
เซตเต็มเหรอ เออเซตเต็มสวย
ว้า
เกอร์สามเกอร์สาม
ว
สวยเอ้ยพี่ขึ้นหลังคาไปหนึ่ง กินเลยมึง
อย่ายิงผมนะอย่ายิงผมนะ
ไม่เจ็บเลย
หมดประเด็กหมดละประเด็กหมดละ ตายปะ
ตายตาย
เหลือเหลือตัวเดียวพี่ตัวเดียวตัวเดียวเจ็บเจ็บเจ็บ
เดี๋ยวพี่เอาตัวหลังให้พี่เอาตัวหลังให้ ตัวหลังมา
ตายไปรั้วนู้นแล้ว
ตายปะพี่ มันจะปิด
ตาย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 นานจังวะเหลืออีกตัวใช่ไหม
ตรงหน้าผมนะผมตัวเดียวหน้าผมตัวเดียว
เฮ้ยรอน้องรอ รอ
User in your channel timed out.
รอรอรออยู่พี่รออยู่รออยู่มันมีไปพีดี
เออได้อยู่เฮ้ยแป๊บนึง
ตรงไหน
หลังบ้านสปริง
อาโลอาโลไหมกูนั่งหนึ่งดิ
ตาย
ตาย
ลบสิบเข้าหัวเม็ดเดียวพอ
อาโลไหมกูอันหนึ่งอ่ะทิ้งทิ้งตรงนี้ทิ้งตรงนี้
เฮ้ยไอ้เหี้ยพีดีเข้า
เฮ้ยเฮ้ยตายป่ะพี่
ตายกูตาย
ผมรู้กัน ด้านหลังมันปีนยิงได้ไหมอะ
กูมืดกูมืด
ต้องต้องตั้งร่มอีกทีหนึ่งอะ
มีดิใครมีเลี้ยวเหล็กวะ
เฮ้ยหน้าหน้าหน้าเมืองเข้าหน้าเมืองเข้าสามตัวสี่ตัวสี่ตัว
ในหน้าเมืองเขาเต็มเลย หน้าเมืองไง
เข้าทางไหนเข้า
ผมไม่เข้า
ไปต่อไปต่อนะตัวละตัวเลยเหลือมุมซ้ายตัวเดียว
เฮ้ยข้างในตายแล้วตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งแล้ว เหลือเหลือเหลือซ้ายเหลือซ้ายเหลือซ้าย ตายตายในโพสตายหมด
ทำหน้าเมืองมาหน้าเมืองมา
หน้าเมืองมาหน้าเมืองมา
กำแพงไอ้รั้วกำแพงนี้